สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูตัวระบบสัตว์เทพครับ สำหรับระบบสัตว์เทพนั้นมีเงื่อนไขอยู่แค่เงื่อนไขเดียวครับ นั่นก็คืออัพเลเวลตัวละครเราให้ถึง หกสิบ นั่นเองครับ พอเลเวลตัวละครเราถึง หกสิบ เรียบร้อยแล้ว ระบบสัตว์เทพก็จะปลดล็อกมาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวระบบสัตว์เทพกันครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นตัวระบบสัตว์เทพครับ ก็คือตรงนี้ผมปลดล็อกตัวสัตว์เทพขั้นสีม่วง ก็คือวานอนยักษ์ตัวนี้มาแล้วครับ และเราก็ติดตั้งวานอนยักษ์ลงไปที่แท่นตรงนี้ เราก็สามารถนำวานอนยักษ์ไปใช้ต่อสู้ได้ในตัวตอนที่เราเข้าไปต่อสู้นั่นเองครับ ถ้าเกิดจะให้สังเกตดูก็คือที่เลเวลเจ็ดสิบก็จะปลดล็อกแท่นนี้อีกหนึ่งแท่นครับ ซึ่งผมก็เดาว่าเราสามารถติดตั้งติดตั้งสัตว์เทพได้มากกว่าหนึ่งตัวเมื่อเราเลเวลถึงเจ็ดสิบนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวขั้นของสัตว์เทพแต่ละขั้นกันครับ เข้ามาที่ตัวแบบภาพสัตว์เทพครับ พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นตัวสัตว์เทพมีทั้งหมดสี่ขั้นก็คือขั้นสีม่วง ขั้นสีส้ม ขั้นสีแดง แล้วก็ขั้นสีทองครับ และถ้าเกิดสังเกตมากกว่านั้นก็คือ จะมีตัวระบบที่เพิ่ม status ขึ้นมาเหมือนตัวสัตว์ตาเทพนั่นเองครับ ก็คือการจับคู่กันของสัตว์เทพของทั้งสองตัวครับ การจับคู่กันคู่แรกก็คือขั้นสีม่วงกับสีส้มจะปลดล็อกเพิ่ม เอช พี กับเพิ่มป้องกันครับ ขั้นสีแดงก็จะเป็นคู่กันครับ ปลดล็อกเพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่ม เอช พี เหมือนกันครับ ส่วนขั้นสีทองก็คู่กันครับ แล้วก็ปลดล็อกเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่ม เอช พี ที่เป็นปริมาณสูงที่สุดของสัตว์เทพทั้งสามกลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของสัตว์เทพกันสักนิดหนึ่งครับ ที่ขั้นสีม่วงชื่อวานอนยักษ์ใช้ทั้งหมดสามสิบเศษรวมกันแล้วก็จะปลดล็อกเป็นสัตว์เทพหนึ่งตัวครับ สำหรับ skill ของวานอนยักษ์นั้นก็คือ ในแต่ละรอบที่เราลงต่อสู้นั้นจะมีโอกาสสุ่มทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งรายครับ damage ก็ สามร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และในแต่ละและในแต่ละรอบที่เราลงต่อสู้นั้นครับ ตัวสัตว์เทพก็จะออกไปโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวครับ เรามาดูตัวที่สองกันครับ แมวลิง เป็นสัตว์เทพขั้นสีส้ม ใช้ ห้าสิบ เศษครับ รวมเป็นแมวลิงหนึ่งตัวครับ เรามาดูกันที่ความสามารถของ skill กันสักนิดหนึ่งครับ เมื่อฝ่ายศัตรูทั้งหมดมีปริมาณเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมครับ เป็นครั้งแรกก็จะสุ่มทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว หนึ่งแถวนี้ก็คือแถวตอนลึกหรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือทำ damage ใส่ศัตรูสองตัวครับ damage ก็ สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อีกเช่นกันก็คือในการต่อสู้แต่ละรอบนั้นตัวแมวลิงหรือสัตว์เทพขั้นสีส้มนี้จะโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวครับ และกลับมาดูตรงที่ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมตรงปริมาณเลือดลดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือทีมของคู่ต่อสู้หรือศัตรูนั้นจะต้องลดเลือดทั้งหมด หก ตัวต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวละครครับ แมวลิงถึงจะออกไปโจมตีนั่นเองครับ ซึ่งสถานการณ์นี้นั่นหมายความว่าทีมเรากำลังได้เปรียบแล้วครับ แล้วก็แมวลิงก็จะออกไปโจมตีเพิ่มเติมนั่นเองครับ เรามาดูตัวสัตว์เทพขั้นสีแดงกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่นกกลไก สำหรับสัตว์เทพขั้นสีแดงนั้นก็จะใช้ทั้งหมด แปดสิบ เศษครับ เพื่อรวมเป็นตัวสัตว์เทพหนึ่งตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill นกกลไกกันครับ skill นกกลไกก็คือเมื่อแม่ทัพฝ่ายศัตรูตายหนึ่งตัวครับ ตัวสัตว์เทพก็จะโจมตีใส่ศัตรูแถวหลัง สามร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้หนึ่งครั้งนะครับ ตัวต่อมาก็คือวัวกลไกครับ ใช้ แปดสิบ เศษเช่นกันครับ skill ก็คือเมื่อแม่ทัพฝ่ายเราตาย ตัวสัตว์เทพวัวกลไกนี้ก็จะไปโจมตีศัตรูแถวหน้านะครับ ทั้งแถว สามร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ในการต่อสู้หนึ่งครั้งวัวกลไกก็จะออกไปโจมตีแค่ครั้งเดียวเช่นกันครับ สรุปทั้งสี่ตัวนี้ก็คือจะมีโอกาสทำ damage ใส่ศัตรูแค่หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้หนึ่งรอบครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันที่ตัวสัตว์เทพขั้นสีแดงกันก่อนครับ สำหรับนกกลไกนั้นจะโจมตีก็ต่อเมื่อศัตรูตายนั่นหมายความว่าทีมเรากำลังได้เปรียบได้เปรียบแล้วนะครับศัตรูตายไปหนึ่งตัวแล้ว นกกลไกก็จะไปทำ damage เพิ่ม และจะไปทำ damage ใส่แถวหลังของศัตรูครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังเสียเปรียบตัวศัตรูยังไม่ตายเลย เราเริ่มตายไปเรื่อยๆแล้ว ตัวนกกลไกตัวนี้ก็ไม่เหมาะครับ เพราะว่านกกลไกก็จะไม่ออกไปโจมตีนั่นเองครับ เรามาวิเคราะห์กันที่วัวกลไกกันครับสำหรับวัวกลไกนั้นก็คือเมื่อเรากำลังเสียเปรียบก็คือทีมของเราเริ่มตายลงแล้วครับ พอแม่ทัพของเราตายหนึ่งตัวปุ๊บวัวกลไกก็จะออกไปทำงานครับ ไปโจมตีศัตรูแถวหน้า นั่นจะอาจจะทำให้วัวกลไกสามารถทำ damage ใส่ศัตรูแถวหน้า แล้วก็อาจจะพลิกเกมทำให้เรามีโอกาสกลับมาชนะได้นั่นเองครับ วัวกลไกก็จะใช้ในสถานะที่ตอนเรากำลังเสียเปรียบหรือด่านที่ยากๆผ่านยากๆ อาจจะเอามาอาจจะติดตั้งวัวกลไกลงไปเพื่อช่วยให้เราพลิกสถานการณ์ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นสีทองกันบ้างครับ ขั้นสีทองนี้อาจจะเป็นขั้นที่สูงมากสำหรับสายฟรีนั้นอาจจะเอื้อมถึงได้ยากครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับขั้นสีทองนั้นใช้เศษถึงหนึ่งร้อยเศษครับ แล้วก็จะมีชื่อว่านกชิงหลวนเสินมู่ ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับ เรามาดูกันที่ skill กันสักนิดหนึ่งครับ เมื่อเลือดของฝ่ายตนทั้งหมดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกก็จะฟื้นฟู เอช พี ฝ่ายตนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น skill heal ให้กับทีมเรานั่นเองครับ ซึ่งเป็นสัตว์เทพที่ดีมากๆครับ น่าจะมีใช้งานครับ เพราะว่าช่วยทำให้เรายืนได้นานขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการออกก็ ทุกตัวละครเราต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีบางตัวเลือดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางตัวของทีมเราตายไปแล้ว นกก็จะไม่ออกไปทำงานนะครับ แล้วมาต่อกันที่ skill กันอีกสักนิดนึงครับทำให้ฝ่ายตนที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี น้อยที่สุดสามคนเข้าสู่สถานะรักษาต่อเนื่องก็จะมี เรียกว่าเด้งเลือดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสองรอบหลังจากฮิลแล้วก็เด้งเลือดเพิ่มเติมให้กับทีมที่ทีมของเราที่มีเลือดน้อยที่สุดสามตำแหน่งนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ว่า เงื่อนไขในการใช้ก็จะยากกันสักนิดนึงครับตรงที่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายตนเราฝ่ายของเราทั้งหมดถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ครบทั้งหกตัว นกก็จะไม่ออกไปทำงานครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าเราตายไปแล้วหนึ่งตัวแต่ว่าตัวที่เหลือยังมีเลือดเกินห้าสิบนกก็ออกไม่ออกไปทำงานอีกเช่นกันครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนเล็กๆสำหรับนกตัวนี้ครับ เรามาดูกันที่ตัวสัตว์เทพขั้นสีทองตัวสุดท้ายกันครับแรดสถานพิภพ ใช้หนึ่งร้อยเศษเช่นกันแล้วก็เรามาดูกันที่ skill ครับ ทำ damage ใส่ศัตรูแถวหน้าหนึ่งแถว สี่ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าขออภัยครับเอาใหม่ เมื่อเริ่มโจมตีครบรอบที่หนึ่งตัวสัตว์เทพตัวนี้ก็จะออกไปโจมตีครับด้วยการทำ damage ใส่ศัตรูแถวหน้า สี่ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มองข้ามพลังป้องกันแม่ทัพแล้วก็ ทำให้พลังโจมตีเป้าหมายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบครับ สัตว์เทพก็จะออกไปโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวครับ นั่นหมายความว่าแรดสถานภพตัวนี้ จะออกไปโจมตีทุกครั้งครับเพราะว่าพอจบการต่อสู้ครบรอบที่หนึ่ง หรืออีกในอีกในอีกแง่หนึ่งก็คือเราโจมตีครบทั้งหกตัวเรียบร้อยแล้ว พอเริ่มรอบที่สองสัตว์เทพก็จะออกไปทำงานครับ ถ้าจะให้เทียบประโยชน์ของสัตว์เทพของสองตัวนี้ครับ ตัวแรดจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่า พอครบหนึ่งรอบโจมตีก็สัตว์เทพก็จะออกไปโจมตีเลยครับแต่นกตัวนี้จะอยู่ที่เงื่อนไขถ้าเกิดว่าตัวละครเราทั้งหกตัวเลือดลดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ออกไปฮิลครับ แม้กระทั่งตัวละครเราตายไปแล้วหนึ่งตัวตัวที่เหลือยังเลือดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นกก็ยังไม่ออกไปทำงานครับนั่นจึงทำให้ถ้าเกิดเราจะเลือกทำสัตว์เทพขั้นสีทองแนะนำให้ทำตัวแรดก่อนตัวนกตัวนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวร้านสัตว์เทพกันสักนิดนึงครับ เราเข้ามาที่กระเป๋าสัตว์เทพนะครับ แล้วก็จะมีตัวร้านสัตว์เทพตรงนี้ครับ ในร้านสัตว์เทพนี้ก็จะมีตัว สัตว์เทพขายครับเป็นเศษแล้วก็จะมีตัวไอเทมอัพเลเวลตัวสัตว์เทพหรือตัวเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นั่นเองครับ แล้วก็จะมีค่าสองค่าที่ใช้งานตรงร้านนี้ครับก็คือใช้ค่าที่เป็นทองกับตัว แต้มของสัตว์เทพนี้ครับแต้มจะมีชื่อว่าจิตสัตว์ครับ แต้มนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หานะครับแต่เราก็มาดูที่ร้านนี้กันก่อนครับ สำหรับผู้เล่นสายฟรีนั้นแนะนำเลยนะครับให้เก็บทองสะสมไว้ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย ทองครับเพื่อมาซื้อเศษสัตว์เทพขั้นสีแดงนี้ครับ อันนี้ผมก็คือซื้อตัววัวไว้แล้วครับ ซื้อหนึ่งครั้งใช้ สี่ร้อยห้าสิบ ทองครับ ก็จะได้เศษ ห้า เศษ ถ้าเกิดว่าซื้อสองครั้งก็จะได้ทั้งหมด ก็จะใช้ทั้งหมด เก้าร้อย ทอง ก็จะได้ทั้งหมด สิบ เศษครับ แล้วก็ใช้ทั้งหมด แปดสิบ เศษก็คือใช้ทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อย ทองนั่นเองครับ หรือถ้าเกิดเราสะสมตัวจิตสัตว์ได้เยอะๆก็เอามาซื้อได้ครับ อันนี้ก็คือผมใช้วิธีการซื้อแล้วก็รีร้านค้าแล้วก็ซื้อครับ ซื้อได้ทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบ เศษครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพดาวกันสักนิดหนึ่งครับ สัตว์เทพของผมอัพดาวไปแล้วหนึ่งดาวครับ วิธีการก็คือ การเพิ่มดาวนั้นจะใช้ตัวสัตว์เทพอีกหนึ่งตัวครับ หรือเรียกได้ว่าเราจะต้องมีตัววานอนยักษ์ตัวนี้สองตัวถึงจะอัพดาวได้หนึ่งขั้นครับ ขั้นสีม่วงก็จะใช้ทั้งหมด สามสิบ เศษครับ ส่วนขั้นอื่นก็อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นก็คือจะมีเพิ่มเศษไปเรื่อยๆครับ อย่างขั้นสีแดงก็คือ แปดสิบ เศษครับ ถ้าเกิดจะอัพหนึ่งดาวก็จะต้องใช้อีก แปดสิบ เศษรวมเป็น สองร้อยหกสิบ เศษครับ อ่า ขออภัยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เศษครับ เพื่อจะทำให้ตัวสัตว์เทพขั้นสีแดงอัพดาวเป็นหนึ่งดาวนั่นเองครับ หลังจากเราดูที่ร้านสัตว์เทพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูด่านสำหรับที่เราจะลงเก็บลงฟาร์มหาเศษสัตว์เทพนะครับ เข้ามาที่พิชิตศึกนี้ครับ ด่านก็จะอยู่ขวามือสุดเลยครับ เปิดตอนที่เราเลเวลหกสิบนั่นเองครับ คลิกเข้ามาดูกันสักนิดนึงครับ สำหรับด่านนี้ก็คือผมลงมาถึงด่านที่สองแล้วครับ ผ่านด่านแรกเรียบร้อยแล้ว เก็บเศษสะสมโซสัตว์เทพขั้นสีม่วงเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการก็ให้เรากดที่ตัวรูปเท้านี้ครับ ก็จะเดินไปหาตัวจุดที่เราจะต้องต่อสู้แล้วก็เคลียร์ผ่านด่านครับ อันนี้ก็คือด่านที่สอง ซึ่งจะได้เศษตัวสัตว์เทพห้าเศษแล้วก็ตัวลูกแก้วเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือด่านนี้จะยากนิดนึงครับ เพราะว่าต้องการพลังลบของเรา ยี่สิบสอง เอ็ม ครับ หรือ ยี่สิบสอง ล้าน ซึ่งตอนนี้ผมมีพลังลบเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านครับ จึงยังไม่สามารถต่อสู้ได้ครับ และเดี๋ยวพาไปดูด่านบอสครับ จะมีด่านบอสอยู่ในแต่ละด่านด้วยนะครับ อันนี้ก็คือด่านบอสด่านที่สองครับ เงื่อนไขก็คือต้องการเลเวล หกสิบสอง แล้วก็พลังลบแนะนำ ยี่สิบแปด เอ็ม หรือ ยี่สิบแปด ล้านครับ ต่อสู้ก็จะได้ตัวทอง เศษสัตว์เทพ แล้วก็ลูกแก้วเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ครับ ที่ด่านแรกก็จะได้ตัวทองอยู่ที่ สามร้อย ครับ แล้วก็เศษถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ เศษประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีให้เก็บตัว พวก อี เอ็กซ์ พี ลูกแก้วตามแมปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เก็บเราก็มาตีพวกนี้ได้ครับ ก็จะ มีของรางวัล drop มาด้วยครับ แต่อันนี้ผมตีครบเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้ของรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองครับ เราก็มาฆ่าพวกนี้เรื่อยๆ เก็บสะสมไปเรื่อยๆก็จะได้เศษสัตว์เทพเพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าในด่านขั้นสูงๆผมคิดว่าน่าจะมีเศษสัตว์เทพขั้นสีแดงแล้วก็ขั้นสีทองที่จะ เราสามารถฟาร์มได้ในอนาคตนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังรบผมยังไม่มากพอจึงไม่สามารถผ่านด่านที่สองได้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองลงโจมตีตัว ด่านนี้ให้ดูสักหนึ่งรอบครับ แล้วก็จะให้ดูรูปแบบการโจมตีของสัตว์เทพด้วยครับ สำหรับสัตว์เทพที่เป็นตัวลิงยักษ์ก็จะ สุ่มออกโจมตีครับ อันนี้อาจจะต้องรอดูกันสักนิดนึงครับ เพราะว่าเงื่อนไขมีระบุไว้แค่สุ่ม อ่า นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ก็จะสุ่มโจมตีศัตรูแค่หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็โจมตีแค่ครั้งเดียวด้วยครับ อันนี้ก็คือสัตว์เทพของด่านนี้ครับ โจมตีทีเดียวเราล่วงไปสองตัวเลยครับ อันนี้ก็คือข้อดีของวัวกลไกครับ ถ้าเกิดว่าทีมตายปุ๊บ วัวกลไกก็จะออกมาทำงานเลยครับ แล้วก็พลิกเกมได้เห็นไหมครับ ผมก็กลายเป็นแพ้ทันทีเลยครับ อันนี้ก็คือไม่สามารถผ่านด่านได้ครับ เลยไม่สามารถให้เห็นว่าเราจะสะสมจิตแม่ทัพได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่สัตว์เทพกันอีกสักนิดนึงครับ ตัวสัตว์เทพก็อัพเลเวลได้นะครับ วิธีการอัพเลเวลก็คือ ถ้าเกิดเราจะอัพที่ห้าเลเวลเลย เราจะต้องเลเวลถึงตัวละครเราต้องเลเวลแปดสิบ ถ้าเกิดจะอัพทีละหนึ่งเลเวล ตัวละครเราต้องเลเวลหกสิบห้า แต่ว่าถ้าเกิดเราจะอัพเลเวลณตอนนี้ที่เลเวลเราหกสิบนั้นให้กดมาที่ลูกแก้วนี้ครับ ก็จะเพิ่มเลเวลให้กับตัวสัตว์เทพได้นั่นเองครับ แล้วก็ตัวสัตว์เทพนี้สามารถรีไซเคิลได้นะครับ นี่ครับเราก็ อ๋ออันนี้ผมติดตั้งตัว วานอนเทพไว้แล้วเลยรีไซเคิลไม่ได้ครับ สามารถรีไซเคิลเอาตัวทรัพยากรที่เราอัพตัว วานอนยักษ์เนี่ยครับไปอัพให้ตัวขั้นสีแดงต่อไปในอนาคตได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปเรื่องสัตว์เทพก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายฟรีเราก็เก็บสะสมทองไว้ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย ทองครับ พอตัวระบบสัตว์เทพเปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็เอาทองไปซื้อตัวเศษสัตว์เทพขั้นสีแดงมาใช้งานก่อนเลยครับ เพื่อจะทำให้ตัวกำลังรบของเรานั้นเพิ่มขึ้นได้อย่างมหาศาลครับ ขั้นต่ำๆก็จะต้องมีอย่างน้อยๆก็คือ ห้าแสนจนถึงหนึ่งล้านครับ ซึ่งตอนที่ก่อนที่ผมจะติดตั้งสัตว์เทพนั้นผมก็ยังกำลังรบไม่ถึงสองไม่ถึงยี่สิบล้านครับ พอติดตั้งเข้ามาแล้วปุ๊บ กำลังรบผมก็เพิ่มขึ้นไปถึง ยี่สิบ ล้านเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากสำหรับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ ก็ฝากกดกันด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไปแล้วครับ สวัสดีครับ